Let's rock.
สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราววีรกรรมสุดเดือดของอันโตนิโอ คอนเต้ ถ้าพูดถึงกุนซือที่เป็นจอมไฟจอมเดือดแห่งวงการฟุตบอลนะครับมันก็มีหลากหลายคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นโชเซ่มูรินโญ่เอ่ยหรือว่าจะเป็นกุนซือหลากหลาย character เยอะแยะต่างๆนานาแต่อีกหนึ่งคนที่ผมเชื่อว่าหลายคนต้องคิดถึงแน่นอนคืออันโตนิโอ คอนเต้ว่าที่กุนซือของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแหมแฟนแมนยูก็คงจะคิดใช่ไหมครับแม่งเอ้ยมีข่าวกับกูซะต้องนานบอสมัวแต่เซฟโอเล่อยู่ได้สเปอร์กลับลำนะครับผมกลับมาหาอันโตนิโอ คอนเต้อีกรอบหนึ่งเนื่องจากว่านั่นของปาราติชีนั้นมีความสนิทสนมกับคอนเต้กันอยู่แล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคอนเต้ก็เป็นกุนซือคนแรกที่ทางปาราติชีนั้นหามาแทนทางด้านของมูรินโญ่ในตอนนั้นนะครับผมตอนแรกเนี่ยก็เป็นไลอันเมสันแหละแต่ว่าไลอันเมสันนั้นก็เป็น caretaker มาคุมชั่วคราว และคอนเต้ก็ถือเป็น candidate แรกแต่ว่าคอนเต้คุยกับเลวี่ไม่ลงตัวและคราวนี้ทางด้านของปาราดิชีนั้นก็ได้เคลียร์ใจมาให้แล้วและคราวนี้เนี่ยคอนเต้ก็กำลังจะกลายเป็นกุนซือใหม่ของสเปอร์มาที่เรียบร้อยเผลอๆเนี่ยเช้ามาเป็นคอนเต้คุมแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าตอนที่ผมลงเนี่ยมันยังเป็นช่วงกลางคืนอยู่นั่นเองนะครับผมก็แฟนแมนยูก็ fail กันต่อไปไม่รู้ว่าใครจะมาคุมก็จะเป็นสตีฟ บรูซหรือเปล่าโรนัลด์คูมันหรือเปล่าใช้โอเล่กันไปยาวๆนะครับผมแน่นอนครับว่าชื่อเสียงของคอนเต้คนนี้เนี่ยโหโด่งดังในเรื่องของจอมไฟอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่าไฟอย่างเดียวไงคือคอนเต้แกก็มีความเก่งของแกด้วยถูกไหมฮะเพราะว่าพาเชลซีแชมป์ยูเว่แชมป์อินเตอร์แชมป์บารี่แชมป์โหต้องบอกว่าเป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับผมแต่วีรกรรมสุดเดือดเป็นอย่างไรเรามาฟังกันครับ ย้อนกลับไปครับตอนที่นั่นของอันโตนิโอ คอนเต้เนี่ยอยู่กับทางด้านของเชลซีใช่ไหมครับผมก็มีข่าวคราวเลยครับว่าเขาเนี่ยต้องการตัวเข้ามาเสริมทัพถ้าเชลซีต้องการประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่2ไม่ว่าจะเป็นเวอร์จิล ฟานไดโรเมลู ลูกากูอเล็กซานโดรถ้าเสริมมานี่คอนเต้คิดเลยว่าโอ้โหเชลซีกูนี่พร้อมชนกับทุกทีมฟานไดนี่ฟอร์มอย่างเทพตอนอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันอเล็กซานโดรฟอร์มกำลังขึ้นตอนอยู่กับยูเวนตุสแล้วก็ลูกากูฟอร์มดีมากตอนอยู่กับเอฟเวอร์ตันครับ แต่ท้ายที่สุดนะครับผมมันไม่ได้เกิดขึ้นเลยครับลูกากูไปแมนยูฟานไดไปลิเวอร์พูลแล้วก็อเล็กซานโดรอยู่กับยูเวนตุสต่อไปนักเตะที่ได้มาเนี่ยเป็นนักเตะที่ คอนเต้เองก็ไม่ได้อยากได้นะครับโมราต้ามาก็ล้มเอาล้มเอาล้มเอาแกก็เลยไปหัวร้อนครับไปพูดกลาง press con ผ่านสื่อนะครับว่าโอ้ยผมเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะซื้อขายนักเตะอะไรเลยมีคนจัดแจงให้หมดทำแบบนี้เลยกับว่าฉีกหน้าบอร์ดบริหารของเชลซีแล้วก็ฉีกหน้าเซมิโรมันอับราโมวิชชัดๆนะครับผมและก็รวมไปถึงด้านของคอนเต้เนี่ยก็มีวีรกรรมครับตอนนั้นเนี่ยไปทะเลาะกับเดียโก้คอสตาคนน่าจะจำกันได้ครับ คือแกมีปัญหาระหองระแหงกับคอสตาและจู่ๆครับส่ง SMS ไปบอกไม่เรียกมาคุยนะครับว่าเฮ้ยมึงอ่ะไม่อยู่ในแผนการในทีมกูแล้วกูไม่เอามึงแล้วสร้างงั้นเลยครับคอสตาแม่งงอนเลยครับขึ้นเครื่องบินกลับไปบราซิลใส่เสื้อแอตเลติโกมาดริดเย้ยเลยครับบอกมึงปล่อยกูก็โอเคกูก็อยากย้ายกลับมาดริดเว้ยนะฮะก็เลยกลายเป็นเรื่อง Talk of the Town กันไปนะครับผมรวมไปถึงการชิงถ้วย FA ครับนะครับแล้วก็เชลซีเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ได้มีปัญหากับวิลเลียนบอร์เกสไงนักเตะหัวฟูของเชลซีในยุคนั้นวิลเลียนแม่งก็ไม่ยอมใครเหมือนกันครับวิลเลียนเนี่ยเอาอีโมจิถ้วยนะครับผมไปบังหน้าอันโตนิโอคอนเต้และฤดูกาลนั้นเนี่ยคอนเต้พอคว้าแชมป์ FA ครับปุ๊บก็ออกจากเชลซีไปในที่สุดนะครับผมจากนั้นมาครับคอนเต้เนี่ยก็ไปมีปัญหากันที่อินเตอร์มิลานเลยครับ ตอนมีกลุ่มที่อินเตอร์มิลานเนี่ยในตอนนั้นมีปัญหากับลาตาโรมาร์ติเนสนะครับผมในเกมเนี่ยเขาต้องบอกว่าโอ้โหที่มีปัญหากันคืออะไรล่ะครับเพราะว่าแกดันเปลี่ยนลาตาโรมาร์ติเนสออกครับพอเปลี่ยนออกปุ๊บลาตาโรมาร์ติเนสนั้นไม่พอใจเคลี้ยงเสื้อสะบดดาวบอลแกงฟักหม้อใหญ่ก็มาครับคอนเต้แม่งก็ไม่ยอมใครครับหันไปว่าเฮ้ยมึงให้เกียรติกูบ้างดิเฮ้ยสุดท้ายครับแม่งไม่พูดไม่จากันเลยครับแล้วก็ลูกากูครับเป็นโปรโมเตอร์เลยครับจับลาตาโร่แล้วก็คอนเต้นั้นสวมนวมกันแล้วก็ล้อมวงกันให้ต่อยครับแต่ว่าเป็นการต่อยกันแบบขำๆสุดท้ายเนี่ยลาตาโร่กับคอนเต้ก็ดีกันปกตินะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยคอนเต้ก็มาสร้างวีรกรรมครับก่อนที่จะย้ายออกจากอินเตอร์มิลานเพราะว่าทางกลุ่มของซูนิงกรุ๊ปนะครับผมก็มีหนี้ก้อนโตมหาศาลมากๆเพราะว่าไปกู้ยืมทางสหรัฐอเมริกามาไงแล้วก็หาเงินที่ไปจ่ายไม่ได้สุดท้ายครับเขาก็เลยต้องการทำการขายตัวหลักพวกฮาคิมี่ลูกากูคอนเต้พอดีแบบนี้เฮ้ยไม่ได้เว้ยเพิ่งทำทีมได้แชมป์มาต้องการประสบความสำเร็จขายตัวหลักแบบนี้คอนเต้ไม่เอาครับไม่ซื้อก็ยังหนักแล้วแต่นี่ขายตัวหลักทีมไปคอนเต้ไม่ยอมเด็ดขาดครับอุตส่าห์เป็นแชมป์ซะแล้วสุดท้ายครับคอนเต้แยกทางกับอินเตอร์มิลาน แกเนี่ยเป็นจอมไฟยอมหักไม่ยอมงอเป็นกุนซือสายบวกกันอยู่แล้วนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นวีรกรรมที่แฟนสเปอร์เนี่ยต้องพึงระวังไว้ดีๆครับว่าแกจะหักกับเลวี่ไหมและจะหักกับนักเตะคนไหนหรือเปล่าก็ต้องมารอดูครับแต่ต้องบอกเลยว่าคอนเต้คนนี้เก่งจริงมีการันตีแชมป์แน่นอนครับไม่แน่ว่าสเปอร์จะเป็นแชมป์คาราบาวครับ FA ครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่เชื่อว่าคอนเต้มาผลงานดีแน่นอนนะครับรู้สึกยังไงกับคอนเต้ที่กำลังจะมาสเปอร์ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับเรื่องเด็ด7ยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ